มึงว่ากูเลวป่าวะ
เลวเรื่องอะไรอ่ะ
ก็กูกับมึง
งั้นผมก็คงเลวเหมือนกันนั่นแหละ
คือเขาไม่ได้มีแค่กูอะเขามีคนอื่น เมื่อคืนกูก็เห็นรูป แล้วเมื่อเช้ากูก็เห็นรอยวะ
พี่ก็เลยทะเลาะกันกับเขาเหรอ
มันก็ไม่อะเขายังบอกรักกูปกติ แต่กูรู้สึกไม่เหมือนเดิมว่ะ
แล้วพี่จะทำยังไงต่ออะ
กูไม่รู้ว่ะกูกับพลอยคบกันมานานนะเว้ยแล้วมันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะแล้วยิ่งช่วงนี้กูก็มีมึง
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยน แม้วันนี้ฉันไม่มีความหมายอะไร
มาไม่ต้องกังวลนะ ถ้ามาร์คจะคบกับมันอะเดี๋ยวพี่เลิกชอบมาร์คเอง ถึงมันทำให้มาร์คเจ็บอะมองมาหาพี่นะ เข้าใจไหม
ขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะพี่